ไปขบวนรถธรรมดาที่ 252 ออกจากสถานีโพธาราม ขบวนรถธรรมดาที่ 252 ออกจากสถานีโพธารามแล้วหยุดรับส่งไปสถานีที่สถานีคลองตะคดสถานีนครชุม และสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้ โอ้ดูการรับของเร็วเร็ว
ไปแล้วนะครับ 4405 นะ ออกจากสถานีโพธารามนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอ้ยร้อน ขอหลบหน่อย นะ
ไปป้ายสีขาวอยู่สายอะไรนะ
เออ เมื่อวานก็ป้ายอย่างเงี้ย น่าจะป้ายใหม่มั้ง
อ้าว
อ้าวรถต๊อกครับ ออกไปแล้ว โอ้
บ๊ายบาย
โอ้ย เออ เดี๋ยวชนตูด252นะ อย่าเร็วเดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดคลองตะคดนครชุมบ้านโป่งเป็นที่ต่อไปนะครับ
รถต๊อกด้วยดิไปจอดด้วยเหรอ
นะก็ไป เดี๋ยวรถต๊อกก็ไปจอดที่คลองตะคดเป็นที่ต่อไปนะครับ